สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาติดตามความคืบหน้าเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท กันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้อัปเดตล่าสุด วันที่ นะครับ 28 ตรงกับวันพุธ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2567 กันนะครับ ล่าสุด มีความคืบหน้าจากรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลัง อย่าพึ่ง ลบ แอปทางรัฐ ที่ทำการ ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ ย้ำนะครับ อย่าพึ่งลบแอปทางรัฐ ซึ่งก่อนหน้านั้น นะครับมี ความชัดเจน เรื่องของ นายกเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ได้พ้นสภาพจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็มีการสื่อสาร นะครับ ทางโซเชียลอย่างชัดเจน ว่า เจ้าภาพเงินดิจิทัล 10,000 บาทไม่มีแล้ว ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้วที่สำคัญนะครับ เรื่องของการลงทะเบียน ผ่านแอปทางรัฐ การที่จะหวังได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐ นั้น ก็มีคำถามหลายๆคนหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง มีจำนวน 30 ล้านกว่าคน กลุ่มนี้ มีสิทธิ์จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท หรือไม่อย่างไร คำตอบชัดวันนี้ จากทาง นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้สื่อสารล่าสุดวันนี้ วันที่ 28 ได้สื่อสารว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน เพื่อขอรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านแอปทางรัฐ ยังคงเดินหน้าต่อ ยังคง นะครับเดินหน้าต่อแน่นอน และ จะจำกัดสิทธิ์สำหรับผู้ที่ลงทะเบียน ไม่เกินวันที่ 15 กันยายน เดือนหน้าเท่านั้น และตามกำหนดการเดิม 22 กันยายนเดือนหน้านี้ จะมีการประกาศผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ตามกำหนดการเดิม นั่นก็หมายความว่า ยังยึดถือกำหนดการเดิมอยู่ ที่ ยังจะประกาศผู้ที่มีคุณสมบัติ ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐ หรือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนั่นเอง แน่นอนครับ มีคำถามจากใครหลายๆคน ถามกันเข้ามา แน่นอน ว่าลงทะเบียนไปแล้ว ตอนนี้ขึ้นสถานะที่ 3 แล้ว รอการตรวจสอบ คนกลุ่มนี้ จะได้รับเงินหรือไม่อย่างไร ชัดเจนวันนี้คนกลุ่มนี้ ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท จากการสื่อสารของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยังคงเดินหน้าต่อ นะครับ แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ประกอบกับ การเสวนาที่ผ่านมา อดีตนายกทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นคุณพ่อของ นายกคนที่ 31 คนปัจจุบัน คุณแพทองธารนะครับ หรือนายกอุ๊งอิ๊ง ซึ่งท่านก็นะครับได้สื่อสารออกไปว่า สำหรับคนกลุ่มนี้ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ของปีงบประมาณ 2568 นะครับ ซึ่งปีงบประมาณ 2568 นั้น จะเริ่มต้นวันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 ไปจนถึงปีพ.ศ. 2568 จึงเป็นคำถามที่ ว่าคนที่ ทำ แอปทางรัฐ คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ มีสิทธิ์ได้รับเงินหรือไม่อย่างไร ตอบชัด มีสิทธิ์ยังได้รับเงินอยู่ อย่าเพิ่งลบแอป อย่าเพิ่งลบแอปนะครับ แต่สำหรับเงื่อนไข จะเป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนรัฐบาลชุดนี้จะต้องทำการขออนุมัติงบ เพื่อจะจ่าย เงินให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ต้องมีการทำเรื่อง นะครับของงบประมาณจากทาง สภาผู้แทนราษฎรแน่นอน แต่เงื่อนไข รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ท่านก็ย้ำวันนี้นะครับว่า จะต้องรอการแถลงนโยบาย จากทางรัฐบาลชุดนี้ รอการแถลงนโยบายจากรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีการแถลงนโยบายหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลเป็นที่แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็คาดว่าจะไม่เกินวันที่ 15 กันยายนเดือนหน้านี้ จะไม่เกินวันที่ 15 กันยายนเดือนหน้านี้ ซึ่งสำหรับเงื่อนไข รายละเอียด แน่นอนครับ ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐยังมีสิทธิ์ แต่อาจจะมีการปรับลดวงเงิน หรือยังคงวงเงินเท่าเดิม อาจจะแบ่งจ่ายเหมือนกระแสที่ผ่านมา แบ่งจ่ายเป็น2งวด ซึ่งงวดที่1นะครับจ่ายเป็นเงินสด ผ่านแอปทางรัฐ 5,000 บาท งวดที่2จะ จ่ายอีก 5,000 บาท ซึ่งเป็นเงินสดอาจจะ กดเอาออกมาอาจจะนะครับอาจจะ นำเงินสดไปใช้จ่ายได้จำนวน 5,000 บาท และอีก 5,000 บาทอาจจะไม่ได้ กดเป็นเงินสดออกมาก็เป็นไปได้ แต่ที่แน่ๆ อย่าเพิ่ง ลบแอปทางรัฐ นะครับ ยังคงมีแอปทางรัฐ ไว้ ซึ่งแอปทางรัฐก็มีประโยชน์มากมาย มีประโยชน์มากมาย นะครับต้องย้ำนะครับสำหรับคนที่ลบแอปทางรัฐ นะฮะเข้าไปที่ Google Play Store แล้วดาวน์โหลดใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่า มันจะให้ทำการยืนยันตัวตนใหม่หรือไม่ นะครับแต่ที่สำคัญวันนี้ที่มาสื่อสาร ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังอย่าลบแอปทางรัฐ คนที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐ30 กว่าล้านคนมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลหลังจากการจ่ายเงินให้จบปีงบประมาณปีพ.ศ. 2567 ที่จะสิ้นสุดเดือนกันยายนนี้ ยังมีความหวังกันนะครับ นะฮะอย่าเพิ่งลบ นะฮะหากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เช่นเคยเช่นเดิมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ แล้วที่สำคัญนะครับกดแชร์ แล้วที่สำคัญสุดๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หากท่านกดติดตาม กด Subscribe ท่านจะได้รับชมคลิปจากทางช่อง YouTube นะครับ HR Channel เป็นคลิปที่เป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลย สำหรับวันนี้มาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ